เขามีใครในใจหรือยัง ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็ค energy ของเขากันก่อนนะ energy ของเขา เป็นคนที่รักสันโดษ เป็นคนที่เข้าถึงได้ยาก เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วค่ะ ความคิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่ มีความชัดเจนในตัวเองสูง เป็นคนที่ขี้เล่นเหมือนกันชอบหยอกชอบแกล้งนะ อืม จะบอกว่าเป็นคนใจดีก็ไม่ใช่แบบนั้น จะบอกว่าเป็นคนใจร้ายก็ไม่ใช่อีกเหมือนกัน energy ของเขา เขาจะแสดงออกตามที่มีคนทำกับเขา อย่างเช่น ถ้าใครทำดีกับเขา เขาก็จะดีกลับอะไรประมาณนี้ ถ้าใครร้ายกับเขา เขาก็จะร้ายกลับ แล้วเขาคนนี้เนี่ยเขามีใครในใจหรือยังคะ มีคนในใจหรือยัง อืม ถามว่ามีไหมไพ่ที่ขึ้นมาบอกว่ามีค่ะ เขาคนนี้น่าจะชอบคนที่อยู่ใกล้ตัวเขา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นคนที่อยู่รอบๆตัวเขา เป็นคนที่ เอ่อ เขาเข้าถึงใจได้ยาก เป็นคนใกล้ตัวก็จริง แต่ว่ามีกำแพงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เป็นคนใกล้ตัว เป็นเพื่อนต่างวัยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ต่างวัยก็ได้เช่นกัน แต่ถามถึงว่าเขามีใครในใจหรือยัง ใช่ เขามีคนในใจอยู่แล้วนะ ในตอนนี้ แต่ว่าคนคนนั้นยังไม่ได้เปิดใจให้เขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนคนนั้นยังมีกำแพงบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของความรักหรือว่าความต่างของเขา